ที่รัก เธอแอบสลับน้ำเชื้อฉันเป็นของผู้ชายที่เธอรักเก่า ฉันก็แอบเอาไข่เธอ ไปสลับกับของแฟนเก่าเหมือนกัน สิบห้าปีต่อมาแฟนแรกของเธอมาหา เข้ามากอดลูกชายฉัน ร้องไห้ไม่หยุด ลูกเอ๋ย พ่อแท้จริงของลูกคือฉันนะ แต่เขาผลักออกทันที ทำหน้าเกลียดชังขมวดคิ้ว เหมือนมองอะไรสกปรก พ่อของฉันคือเย่ฟาน ฉันจับมือเนียนชวนไว้ ส่งสายตาให้เขาใจเย็น แล้วชูกำปั้นต่อยหน้าฉันทันที อย่ามาอ้างญาติมัวตอ เย่ฟานนายบ้าไปแล้วเหรอ กล้าตบชู่เซิงได้ไง เขายกมือจะตีฉัน เนียนชวนรีบเข้ามาขวาง ก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวแล้วตบเขากลับทันที กล้าตีพ่อฉันเหรอ เสียงเนียนชวนไม่ดัง แต่เด็ดขาดและอ่อนโยน หลิวหรูเยียน ทั้งโกรธทั้งสั่น ยกมือจะตบเนียนชวน แต่ชู่เซิงรีบคว้าไว้ ร้องไห้เบาๆ หรูเยียนอย่าทำร้ายเขา นั่นคือลูกของเรา ถ้าไม่เห็นแก่พ่อแท้ของเธอ วันนี้ฉันสั่งสอนเธอแน่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะสั่งสอนฉันยังไง ไม่เสียแรงที่ฉันอบรมลูกอย่างดี ผู้ใหญ่ตระกูลลุกขึ้นมา พยายามหยุดความวุ่นวาย เงียบกันหน่อย หรูเยียนเรียกทุกคนมานี่มีเรื่องอะไร จริงๆแล้ววันนี้ฉันมีข่าวสำคัญจะบอก เนียนชวนไม่ใช่ลูกแท้ของเยฟาน